ไปแล้วไป สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแจ็คแป๊บโฮไม่ใช่ สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับ Infinity นครศรี ครับผม มาดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
สวัสดีครับผมนครศรีไปไหนนะครับผม <laughs> อาจจะเห็นว่า background แปลกๆนะผมอยู่บ้านนะผมอยู่บ้าน เดี๋ยววันนี้นะผมจะไปออกทริปนะครับไปออกทริป ไปจังหวัดตรังนะครับผม ก็ผมจะไปกับกลุ่ม Infinity Classic นครศรีธรรมราชนะครับ อ่า ก็เป็น เป็น one day trip นะครับไปกลับนะครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวแล้วต้องรีบออกแล้ว นัดกันที่ ปั๊มปตทนะครับผมอ่าเดี๋ยว จะเป็นยังไงนะครับความสนุกของทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามกันด้วยนะครับผม
ไปจอดฝั่งนู้นไป
อยู่ปั๊มแล้วนะครับผมรอสมาชิกเรียบร้อยครับมาครบมาครบมาครบ ครับมาครบมาครบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาตั้งแต่เจ็ดโมงครับ เจ็ดโมง
<laughs> มามากี่ นี่
ปิโย ปิโยเพิ่งมานะนี่ เนี่ยงอกกันมาต้นที่เพิ่งมา
อันนี้นี่นี่คนนำทริปใช่ไหมครับผม คนนำทริปนะ
นำแดกไม่จะนำทริป
<laughs>
ดูดีไหมวะดี
นี่ก็หาตัวยากเฮ้ โอเค อะไรนะ อยู่ในกล่องกล่องอยู่กล่องข้าง ฮิฮิ โสดนะคนนี้โสด <laughs> โปรโมทให้เลยโปรโมทให้เลยน้องเอฟอ่าคนนี้ไปกับเราด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะออกเดินทางจะเป็นยังไงนะครับติดตามนะครับผม อืม โอเคครับตอนนี้ถืออยู่อยู่แยกอะไรนะ ตอนนี้อยู่แยกนะแยกอันดามันนะครับผม อ่านี่มีพี่บ่าวต้อนรับรอที่ตรังนะครับร่วม อ่า จอดพักรถอยู่แป๊บหนึ่งของใครอะดังปิดหน่อยนะปิดหน่อยจะอัดวิดีโอโอ้โห ผมก่อนผมก่อน ยังยังยัง ครับ ไม่ต้องมาเข้ากล้องคนนี้ จอดพักรถนะครับผมตอนนี้ พอดีมีน้องคนหนึ่งขับฟีโน่มาน่าจะไปไม่ไหว นะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปถ้ำเลเขากรอบ อีกกี่โลนะสามโลไหม อีกสามโลได้ไหม พี่โยอีกสามโลได้พี่ ไม่รู้เอาหรือเอา คนนำยังไม่รู้ว่าอีกกี่โลตายแล้ว แล้วผมก็เปิดแมพอยู่ที่รถ โอเคครับคนนำไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่โล ตามยถากรรมเดี๋ยวติดตามกัน นะครับผมจุดแวะที่หนึ่งนะครับถึงเรียบร้อยครับถ้ำเลเขากรอบนะครับผม นี่นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่ง นี่ครับถึงกันเรียบร้อย นี่นะครับ ไม่แล้วผมผมบอกแล้วว่ารถไม่รถไม่ไหว ทีมบอกให้ผมบอกบอกข้างหน้าด้วย นะครับตอนนี้อยู่ถ้ำเลเขากรอบนะครับ แวะจุดที่หนึ่ง นะครับผมตอนนี้เดินเข้ามาในถ้ำเล นะครับ เขามีบริการพายเรือเหมือนกับลอดถ้ำด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ เนี่ยเห็นไหม เดินเข้ามาพักผ่อนนะจุดแรกนะครับถ้ำเลเขากรอบนะครับผม
ของพี่มีคนซื้อไปแล้วค่ะเมื่อกี้ที่ผู้หญิงที่ไม่ลงเรือซื้อไป
นะครับ เป็นภูเขาลูกใหญ่ ที่ พายเรือลอดถ้ำได้อันนี้เป็นข้อมูลนิดหน่อยที่ผม ได้อ่านมาก่อนหน้านี้นะ นะครับ นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ดูครับ นี่พี่บ่าวคลาสสิก แตกไปครับเย็บไปแปดเข็มนะ ไปขึ้นชกมาไปขึ้นชกมาครับแอนตาซิมไม่ไม่ไม่แจกครับจ่ายเอง <laughs> นะครับ โอเคมาถึงจุดที่สองนะมาแวะกินข้าวที่บ้าน ครูโจนะครับผม นะครับ นี่ครูปอน มาจากไหนครับคุณปอน วันนี้
วันนี้มาจากทุ่งใหญ่ครับ
ทุ่งใหญ่นะมากับคันไหนครับ
ทุ่งใหญ่นครศรีครับ
นครศรีธรรมราชโอ้โห
มากับคัน ซ้อนท้ายมาครับคันนี้
ตอนท้ายมากับคันนี้โอ้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับวันนี้ญาติญาติคุณโจต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผม นะครับ เป็นยังไงบ้างครับอีคิว
ชิวๆครับ
ชิวๆนะ
เข็ดหมดแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่ข้างหลังขับชิวมากเลย นะครับ สวัสดีครับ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 ขออนุญาตเขาขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายนะบ๊ายบายนะเด็กๆบ๊ายบายกล้องหน่อยเออ
โมลี่ นี่ไม่มีทะเบียน
ดูสภาพ
อันนี้ไม่มีทะเบียน
นี่นี่ป้ายป้ายญี่ปุ่นด้วย ว่ารถญี่ปุ่นมาจากไหนวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวตับไปกันปลาตะเบียนปั่นว่าน
ฮะ
กินน้ำครับกินน้ำครับ
นะครับผมเดี๋ยวมากินข้าวกันอันนี้อันนี้บ้านบ้าน
บ้านยายบ้านไม่เกบ้านไม่เก
บ้านญาติคุโจนะครับบ้านของประธานครับบ้านญาตินะครับผม
บ้านดั้งเดิมบ้านดั้งเดิมเลย
อ่าดั้งเดิม อยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ เป็นไงครับ
สวัสดีครับฝากติดตามช่อง เอ็ม บี เอ็น Gamer ไว้ด้วยครับ
นี่เดี๋ยวขึ้นเครดิตไว้ให้เดี๋ยวขึ้นเครดิตไว้ให้
ตัวไอตัวไอนั่น
เดี๋ยวขึ้นเครดิตไว้ไว้ให้
ไม่ต้องนะเพจช่วยเติมไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยทราบพี่ไม่
เดี๋ยวพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับผม
พี่ติปิโจเลย
ก็กินข้าวกัน
โอ้ย
<laughs>
ผมถ่ายวิดีโออยู่
ไม่ล็อกครับไม่ล็อก
เดินอยู่บนทุ่นนะครับตอนนี้ ครับน้ำลงครับน้ำลงทุ่นเลยไม่ลอย
วันนี้ผมมีสาระดีๆจะมาบอกทุกๆคนนะครับ
สาระต้องไปหาในหญ้าครับผม
ผมผมจะผมมีสาระ จะมาบอกทุกๆคนครับ
อ่ะ ช่วงนี้ให้กับให้ลุงบอยอ่ะลุงบอยพูดหน่อยครับพูดพูดกล้องหน่อย
ผมโสด
<laughs> เอ้ย ออนแอร์ใน YouTube แน่เดี๋ยว
ผมโสดครับ
ผมโสด น้ำลงครับ
ถ้าน้ำน้ำขึ้น
น้ำขึ้นทุ่นก็ลอยไง อะไรครับ
ผมไปยืนตรงนั้น
อ่าได้ได้ได้ เฮ้ยตอนน้ำขึ้นนี่มิดหมดเลยนะ
ตรงนี้เลย
ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางหรือยังครับ คิดว่า
เพิ่งเริ่มครับ
เพิ่งเริ่มนะครับ <laughs> ซึ่งเส้นทางข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าเดินรอบเขาหรือเปล่าที่นี่คือเคยมาแล้วครับผม
ห้าเรือไฟครับ
หาเรือพายครับมันไม่มีอะสินะครับ
ตอนนี้แก้โค้งที่สองนะครับที่เข้ามา
โค้งที่สอง คือผมเดินมาจากตรงนู้นเห็นทางยาวๆนี้ผม <laughs> คืออยากจะถามว่า เขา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 พยายามมากนะทำทางนี้
ว่า พยายามมากครับดูยาวนะ
ยาวไปเลยดูครับดูเห็นไหมยาวไปเลยครับ
ไกลมาก
ไม่รู้ว่ารอบเขาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูว่าจะเดินรอบเขาไหมนะครับผม ขอสปอยได้ยินมาว่าเดินไปแล้วก็เป็นทางตันครับ แล้วกลับ <laughs> ระยะทาง
ยังยังมัน เห็นได้ไหม อย่าอย่าหน้าเสียพี่ยังอีกนิดเดียวนิดเดียว ดูหน้ากันเนี่ย
ผมเจอของผมเจองานงานงานหยาบแล้วครับตอนนี้ งานหยาบแล้วครับผม
โอ้ยเอาเลย
ไม่เดี๋ยวนะไม่
ครับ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 
ไม่ไม่ไม่
มาแล้วมาแล้วอย่าหยองอย่าหยอง
ไก่เลย
เจองาน
เราไปต่อหรือพอแค่นี้เอา
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ไม่ล้อมล้อมเขาไหมครับล้อมรอบไหม
บ้านไกลหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อ้อมไม่อ้อมนะครับผม <laughs> ไม่อ้อมเขานะเธอถามพี่เข้ามาแล้วนะครับ
แกเดินสุดแล้วแกเดินสุดแล้วเมื่อกี้
จะสุดแล้วใช่ไหมโอเคครับ
โอ้ยดูทางก่อนครับ
ครับผม
ไปไปไปฝ่ายเลี้ยวเส้นทางเลยไปไปไป
เรามาลุ้นกันดีกว่า
ไปเนาะ
ไป
มาอย่างไรเลย
เออ ขับรถไกลว่านี่พี่จู
<laughs>
จับไว้แล้วลงแบบนี้ อ่าพี่บังอยู่เออ เหมือนลงเรือ
อยู่เลยครับเรากำลังกายครับกำลังกาย
ไม่ต่างกับที่กรุงชิงเลย
โมนะ ดึงเร็วดิดึงเร็วดิ
ไม่ต่างกับที่กรุงชิงเลยนะครับ
ยังขึ้นไปอีก
งาน ยังจะมีอีกแต่ตรงนี้เบาหน่อยตรงที่เดิมขึ้นมาเมื่อกี้ชันมาก โอ้โห ไม่ต่างกับที่เราไปกรุงชิงเลย ไม่นับครับผม ผมขอโทษผมไม่ให้นับ สิบ ฮะ สิบ เลยกิโลนะฮะ สิบโล สิบโลผมผมหันหลังกลับเลยนะ
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยแกว่า
โอเค
ไอ้สิบโลไอ้แกเลยจริงเด็ดไม่ใกล้เลยแกเลยยก
ผมไม่เหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับรองเท้าผม ไอ้เหี้ยหนักชิบหาย
รองเท้าบูทอะ
สามโลวะคู่นี้ ฮ่า คือ คุยกับประธานกลุ่มนะฮะคลาสสิกแล้วว่า มาแล้วก็ หมายถึงนะ หมายถึงนะครับ
เฮ้ยมาเลยครับผู้รอดชีวิตครับ
ยังไงครับ
รอบนี้ครับ
<laughs>
ก็ไหวยังไม่ไกลเร็ว
หนึ่งสอง สาม
โอเคครับเดี๋ยว ขอผ่าน จุดที่ยากลำบากตรงนี้ไปก่อน ได้ความว่าไงครับ
ยางหอบเลยครับธรรมชาติเนี่ยธาตุอุดมจริงๆ
ตันครับเดินกลับครับ เขาถ่ายเสร็จแล้วครับเดินกลับครับเดินกลับ
ไม่รอด้วย
เดินกลับเดินกลับ
เดี๋ยวไปถ่าย หนึ่งสองสาม action
กลับแล้วครับ ทางดีมีเซเว่นเดินไปเจอออคาเฟ่ด้วย <laughs> อันนี้กลับมาที่รถแล้วนะครับเดินไปถึงแล้ว ก็ เดี๋ยวแวะมาดูน่าน่าจะเป็น ใช่ มาดูพยูนนะเป็นซากพยูน นะครับ เป็น สัตว์ประจำจังหวัดของจังหวัดตรังนะครับใช่ไหมสัตว์ประจำจังหวัดตรังใช่ไหมพยูนเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าอยู่เหมือนเลยหมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรัง ฮะ อ๋อพยูน
ครับคุณตรงนี่ไป
โอ้ยยา นะ เดี๋ยวจะไปแวะกินกาแฟแล้วก็กลับนครนะครับก็จบสำหรับทริปนี้นะฮะ เหนื่อยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันทริปต่อไปว่าจะเป็นยังไงจะไปไหนนะครับผมกดติดตามกดถูกใจ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับช่องนครศรีไปไหนสวัสดีครับ